ไปซื้อยามาให้เคียวยาแล้วโถเอ้ยทำไมไม่ไปหาหมอมาบ้านฉันทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน
เออ
เอาเอาไปนี่ยาแก้ท้องอืดท้องเสียท้องเอ่อท้องทุกอย่างอะท้องกดในกระเพาะด้วย เฮ้ยกินได้หมดเลย วันวันวันก่อนอะเมื่อหลายวันก่อนเราไม่น่าไปกินหมูกระทะร้านนั้นเลยเนาะร้านนั้นฉันว่าเลยว่าหมูมันแปลกๆเว้ยหมูมันหมูมันแบบมันค้างหลายวันเกินอะทำให้เราท้องเสียเนี่ย
เออ เออ แถวทำไงได้ก็แถวนี้มีแค่ร้านเดียวอ่ะ
ก็ก็ก็จริงอะนะก็โหแล้วแล้วเราเราจะแย่เอาเนี่ยเพราะว่าหลายวันก่อนอะที่โรงเรียนเขามีค่ายลูกเสือกันแต่เราไม่ได้ไปอะเพื่อน
เขาไม่ว่าหรอกมั้งมันเหตุสุดวิสัยอ่ะ
ท่านจำได้ว่าแม่บอกว่าข้างหน้าจะมีจดหมายมาส่งด้วยเนี่ยฉันอ่านก่อนนี่ไงจดหมายอ๋อจะว่าจดหมายถึงครูแน่เลยว่าโอเคอ่านเลยแล้วกัน เขียนว่าเรียนถึงเด็กชายแซมมี่ต้องมาแก้วิชาเข้าค่ายลูกเสือที่เธอไม่ได้ไปเมื่อสามวันก่อนยังไงต้องมาให้ได้แล้วเจอกันที่โรงเรียนเวลาสามทุ่มของวันพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไกลกันแล้วครูจะรอนะเอ้าทำไมเขามีชื่อแค่คนเดียวอ่ะ
เอ้าเอางี้กูรอดดิ
เฮ้ยหรือว่านายมันมีหน้าหนึ่งปะอ่ะมีหน้าหนึ่งอย่าลืมให้เด็กชายเคียวยะมาด้วยเพราะไม่ได้มาเหมือนกันขอบใจมากจากคุณครูบวย
ฮ่าฮ่า
ตามนั้นนะเพื่อนต้องไปพร้อมกันสามทุ่มพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
ไม่รอด แมวไม่ไป
ไม่ว่าเดี๋ยวนายน่ะกลับบ้านไปเลยแล้วก็ไปเอาชุดลูกเสือมาแล้วก็มานอนที่นี่ก็ได้คืนนึงแล้วก็เราก็ออกพร้อมกันสามทุ่มโอเคปะ
เออ
โอเคเพื่อนไปไปกลับบ้านไปไปเอาชุดลูกเสือมา
เออ
เจอกันเดินทางปลอดภัยเด้ออย่าไปท้องเสียแถวถนนนะ ล็อกแม่งเลยกันไว้ก่อนเจอกันเฮ้ยไปเตรียมก่อนลูกเสือต้องมีอะไรบ้างเนี่ยมีเนคไทมีหมวกมีไม้งามโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ครับ Official
เอาล่ะฉันคิดว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะ
อ่าข้างหน้าเหรอครับครู
อ่าใช่แล้วล่ะโอเคจอดเลยแล้วกันนะชึบ
จะโอเคครับ
โอเคค่อยๆขึ้นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับครู
เอาล่ะฉันเรียนมาดีชึบนี่ไง
อ่าใครพลาดตกแปะบ้องเลยอะ
โอเค ได้เลย ถุยอ่าคุณครูครับแล้วผมล่ะ
อ๋อเธอก็ลองดูดิ
ได้เลยหนึ่งสองสามโอ้ยตกเหมือนกันเรือรั่วไปเดี๋ยวเพื่อน โอ้ยขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเดี๋ยวจมน้ำไอ้บ้าเอ้ยท้องก็เสียอยู่เดี๋ยวก็จมน้ำหรอก
เอาล่ะนี่คือผลของการที่พวกเธอไม่ยอมมานะ
ก็ท้องมันเสียครับทำไงได้ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วใครสั่งให้สอนให้กินบุฟเฟ่ก่อนเดินทางไกลล่ะไอ้บ้าเอ้ยห้ามกินนะเข้าใจไหม
เอ้า ก็หิวห้ามใจไม่ได้
เออก็ก็หิวว่า
นี่รู้ไหมมีลูกศิษย์ฉันคนหนึ่งนะกินบุฟเฟ่ก่อนที่จะไปเข้าแคมป์เหมือนกันแต่เขาเสียชีวิต
เฮ้ย
รู้
จริงจริงเหรอครับ
อ่าใช่เขาไปกินบุฟเฟ่ท่ามกลางป่าแล้วเจองูเห่าน่ะ
ไปกินทำไมค่ำกลางป่า
เออ
จะต้องกลับบ้านไหนมีบุฟเฟ่
อ้อมันเป็นมุกนะโอเคตามมาเอออย่างนี้ล่ะ
โอเคครับ
อืม
แล้วก็คือวันนี้คุณครูต้องอยู่กับพวกเราทั้งคืนใช่ไหมครับเนี่ย
อ้อไม่นะพอดีว่าฉันจะให้พวกเธออยู่กันเองนะแล้วฉันจะไปนอนบ้านแคมป์ที่สบายๆมีแอร์มีอ่างอาบน้ำสกุชชี่อะไรเงี้ย
อ๋อคือพวกผมต้องทำกิจกรรมกับร่วมกับคนอื่นที่นี่เหรอครับ
อ่าเขา หน้าทรงหน้าใช่เพื่อนแต่อาบน้ำเขาเรียกว่ากุชชี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่สกุชชี่
อ๋อนั่นแหละสักอย่างอะช่างมันเถอะ
ซาโกชิที่มันบีบๆแล้วเด้งๆป่าวะ
น้ำมันสลามเพื่อนเอ้ยไม่ใช่มันมันน้ำมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะฉันจำไม่ได้เหมือนกัน
ที่ ที่เป็นเข็มขัดปะ
น้ำมันอะไรเด้ออืมจบเลยหามุกเลย
เออคาบุโตะเลย
เอาล่ะเดินตามมาได้แล้วอย่าพูดมากเอ้ยเออพวกแกนี่พูดมากฟันเหม็น เอาล่ะถึงแล้วล่ะ
โอ้ยที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ยอาจารย์
อ๋อก็ค่ายลูกเสือไงถามแปลกๆมีหลายที่มากเลยหลายจุดมากๆเลยนะเป็นอ๋อแคมป์ของฝรั่งนะ
อ๋อว่าทำไมมีภาษาอังกฤษข้างหน้าเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะมีเอ่อมีให้ฝึกซ้อมอะไรเต็มหมดเลยครับ
อ๋อใช่แล้วล่ะแล้วที่นี่ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยนะยังไงก็ทำตัวให้เรียบร้อยแล้วกันนะเดี๋ยวฉันกลับมาเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์เจอกัน
ถึงเงียบมากเลยนะมีคนจริงเหรอ
เออเจเจครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนน่าจะมีคนมาแก้แก้แบบเรามั้งแหละฉันว่าน่าเต็มที่ก็สักห้าคนอะไรเงี้ยไม่เกินนี้มั้งใช่ไหม
มันจะมีจริงๆเหรอแต่ว่าตอนเรื่องเหลือมาไม่มีเรือจอดเลยนะ
ไปเราสำรวจกันไป เอาแต่เพิ่งรู้ว่าเรามีบ้านนะเนี่ยฉันอุตส่าห์เตรียมแคมป์วงแคมปิ้งมาเอาเราจะนอนบ้านไหนอะบ้านนี้ไหม
อืมบ้านนี้ไม่น่าใช่บ้านที่เราควรนอนนะเหมือนเป็นบ้านของไอ้นี่เลย
เออก็ก็จริงอะเราเราไปดูข้างหน้าไปข้างหน้าคืออะไรอะ
ไปดูไปดู นี่เหมือนเป็นในนี่เลยที่กินอาหารรวม
อ๋อใช่
เวลาเราทำอาหารเราทำอาหารก็ทำตรงนี้เหรอ
ดูทรงนะฮะ มันเป็นเตาถ่านด้วยเพื่อนเราต้องเอาถ่านมาแล้วก็ใส่กับพวกเนื้ออะไรเงี้ยให้มันสุกอะแต่เตาแบบนี้กินยากนะเว้ย
อ๋อ พูดเลย โหแต่ก็อย่างเราก็มีอะไรกินปะวะ
ก็ก็ก็จริงอะเพื่อนไหนแล้วนายจะไปไหนอะ
นายเอาของนายพกของอะไรมาบ้างอะเก็บของก่อนดิ
ฉันมี มีแคมป์มีเก้าอี้มีไฟแช็กมีเอ่อแคมป์ไฟน่ะ
อุ้ย
มีแต่แบบสิ่งที่แบบว่าเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยเออฉันเตรียมมาก่อนอะ
แต่ว่านะ เอออาจารย์เขาให้สมุดอะไรมาด้วย
เอาเหรออยู่ที่ไหนเหรอเฮ้ยเก็บไว้ค่อยอ่านก็ได้เพื่อนหรือจะอ่านเลย
เออแล้วแต่นาย
เฮ้ยฉันว่าดูก่อนก็ได้ดูพื้นที่ก่อนไปอันนี้อะไรอ่ะที่ฝึกซ้อมเหรอ
อันนี้เหมือนไว้นี่ปะไว้ เก็บรถมั้ง
อ่าเป็นไปได้อ๋อที่เก็บรถจริงด้วย
อ๋อนี่นู่นนู่น
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยเพื่อนนี่แคมป์เหรอเนี่ย
อุ้ย
ว้าวมีที่ฝึกสอนเต็มไปหมดเลย แล้วเราจะนอนไหนอะเพื่อนหาที่นอนก่อนไหม
นี่ไงนี่ข้างหน้านี่ไง
โอ้นี่เหรอ
นอนได้ปะวะ
ฉันว่านอนได้นะแต่ถ้านายคิดว่านายแบบมีแมงมุมหรือมีแมงสาบอะไรเงี้ยนี่ห้องนอนศูนย์หนึ่งโอ้ที่ที่นอนรวมจริงด้วย
แล้วส่วนหนึ่งเลย
ฉันดูที่อื่นเหมือนกันปะ โอเคฉันว่าน่าจะเหมือนทุกที่เลยโอเคงั้นฉันว่าเรานอนเบอร์หนึ่งไหม
อุ้ย อุ้ยกระเด็นอะไร
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะวางเต็นท์ตรงนี้เผื่อไว้ดูดาวแล้วกันแล้วก็มีวางแคมป์ไฟด้วยตรงนี้ที่หนึ่งอ่าแล้วก็มีเก้าอี้
นี่ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
อ่ะถูกต้องแต่ฉันจะนอนข้างใน
โอเคแล้วแล้ววางทำไม
เฮ้ยเราไปงัวออกไปเออ
แล้วงัวงัวคือตัวอะไรวะ
โอเคนั้นฉันจองเตียงนี้กันเก็บไปเช็คก่อนเฮ้ยทำไมในนี้มีไข่ไก่กับหนังวัวด้วยเนี่ยของใครวะเออเต็มหมดเลยอันนี้อ่านอ่านสือมาดิฉันอ่านเผื่อมันจะมีกฎต่างๆที่เราต้องทำอะไรเงี้ยเอามา
เก็บของก่อนเก็บของก่อน เออ เออเออว่ะกดยังด้วย
จริงเหรอมาดูแล้วเหรอ
ใช่
อ่านสิกฎข้อที่หนึ่งเขียนว่าหลังจากเก็บสัมภาระเสร็จแล้วหากได้ยินเสียงนกหวีดให้ไปที่จุดรวมตัวถ้าถึงแล้วให้ขานชื่อตัวเองแล้วจบด้วยมาครับเหมือนอย่างที่ในห้องเรียนเลยโอ๊ยนกหวีดอันนี้เหรอ
เฮ้ยใช่ปะ
อ่า น่าใช่แล้วตรงไหนเพื่อนที่เราต้องไปอ่ะ
จุดลืมตัวจุดลืมตัวตามเสียงนกเวียตามเสียงนกปิด
เออไปเร็วไปเร็วโอ้ยหวีดอีกแล้วหวีดอะไรนักหนาเอาเร็วไปเร็ว
แถวนี้ปะ
ทางไหนตรงนี้เหรอซ้ายมือเหรอ เออฉันว่าน่าถูกทางนะอันนี้คือทางกลับไปโรงอาหารอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้น่าจะจุดแคมป์ไฟฉันว่าน่าจะตรงนี้แหละมั้งใช่ไหมที่เขา
ใช่ไหม
พวกแบบอะไรก่อกองไฟอ่ะใช่ปะ
เอ้ย เออแล้วแล้วเสียงนกหวีด
น่าจะตรงนี้แหละมั้งใช่เพราะฉันได้เสียงนกหวีดตรงเนี้ยแต่ว่ามันหายไปแล้วฮะ
มาจาก แล้วเขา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 ไปหาเราเหรอ
เออนั่นดิเพราะว่าเราต้องรอใช่ไหมเพื่อนโอเคงั้นนั่งรอฉันมั่นใจว่าตรงนี้นะเพราะปกติเออปกติค่ายลูกเสือเขาก็ต้องรวมตัวที่จุดกองเอ่อกองไฟปะ
เออนั่งนั่งรอก่อน ใช่ใช่ใช่
โอเคนั่งรอ ว้ายฉันเบื่อแล้วนะฉันรอมายี่สิบห้านาทีได้แล้วมั้งเนี่ยเพื่อน
อ่า
ฉันนั่งจนจากหญ้ากลายเป็นดินหมดแล้วฉันฉันแทะหญ้าหมดแล้วเนี่ย
นะ เออดึงหญ้าเล่นนะ
เออไม่ไปกินหญ้าเนี่ยไม่ใช่
เขายังไม่มาเหรอเฮ้ย
เออไม่รู้อ่ะไม่มามั้งอ่ะกูเข้าต่อไปดิ กูก็จะสองเขียนว่าหากจะทำอาหารกินถ้าหากไม่มีวัตถุดิบสามารถหาได้ในนั้นแต่ห้ามทำอาหารที่เกี่ยวกับเนื้อและเครื่องในเด็ดขาดถ้าหากยืนยันที่จะทำก็ให้เตรียมใจกับสิ่งที่ต้องเจอด้วยเอา
อะไรวะ โอ
แล้วแล้วเรามาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ย
้ย เหมือนมาเรียกรวมตัวเอ้ยเดี๋ยวนะเขาให้มารวมตัวแล้วทำอะไรนะ
เออเขาบอกว่าให้รวมตัวใช่ไหม อ๋อให้ขานชื่อตัวเองเฉยโอเคงั้นขานแล้วเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวไหม
เออหาเราหิวแล้วนั่งนาน
เออฉันหิวแล้วอ่ะ อ่าเด็กชายซามี่มาครับ
เออเด็กชายเคียะมาครับได้คุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้ว่าเพื่อนขานทำตามกฎก็พอแล้วฉันหิวแล้วว่าไปกินข้าวเถอะ
เออไปหิวว่ะ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
ว่าแต่เราหาวัตถุดิบในไหนอะ
เอ่อหาได้ในนั้นอ่ะเขาบอกอ่ะ
ในนั้นในในไหนวะ
ในนั้นในไหนวะเนี่ยใครจะรู้ว่าฉันไม่ใช่คนไอ้นี่หน่อยคนที่นี่ซะหน่อยอะไรวะ
จะจะห้ามทำเกี่ยวกับเนื้อสัตว์หรอ
ใช่แล้วต้องกินอะไรอ่ะมันต้องที่เพราะที่นี่เป็นค่ายมังสวิรัติอ่ะเพื่อนเป็นมังสวิรัติก็คือผู้ที่กินแต่ผักปะเนี่ยใช่ปะกินแต่ผักกินแบบกินทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์เช่น
โอ้ไม่
ไม่กินน้ำมันอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ไม่กินน้ำมันกินแต่น้ำมันพืชอะไรเงี้ย
โอ้แต่ตอนนี้อยากกินเนื้อสัตว์มากกว่าไม่เอาอะถ้าจะเนื้อฉันจะกินเนื้อ
ยายหิวอยากกินเนื้ออยากกินสเต็กแล้วอาหารเราอาหารได้จากไหนอ่ะ
โอ้ หาได้ในนี้เปล่าวะ เราเราลองแยกกันหาไหม
ในนั้นหรอ โอเคก็ได้นะฉันไปทางซ้ายตรงไปเรื่อยๆนายก็หาแถวนี้ก่อนแล้วกันอาหารอยู่ไหน มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับผมต้องการอาหารโอ้ยเดินมาตั้งไกลแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยห้องเก็บอาหารไม่มีเลยหรือไงเอ้ยนี่ไงห้องเก็บอาหารในสุดก็เจอทีไม่น่ามีใครเห็นละมั้งโอเคอุ้ยมีตู้เย็นด้วยทำไมมีแต่ผักวะเนี่ยแครอทขนมปังมันเผาแล้วก็บีทรูทเอามาทำไมเนี่ย โอ๊ยมีอย่างน้อยก็มีโคลาสักสิบหกขวดแล้วมีหมวกอะไรด้วยปะเนี่ยโอเคหยิบมาก่อนแล้วกัน อุ้ย เจอเนื้อ อุ้ยแต่ว่าเขาบอกห้ามกินไม่ใช่เหรอวะแต่เอามาหน่อยก็ได้วะมีอะไรบ้างเนี่ย มีซูชิหน้าเนื้อวัวมีแซลมอนมีไข่หวานโอเคงั้นหยิบมาเลยอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งเราหิวอะเนาะมีเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็เนื้อกระต่ายเหรอกระต่ายไม่เคยกินอ่ะรสชาติเป็นไงอ่ะเอามาหน่อยอย่างละนิดอ่ะอย่างละนิดนึง ไม่มีใครเห็นแต่นี่หมวกอะไรวะเนี่ย ลองใส่แล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยหมวกนี่หมวกหน่อยโอเคเก็บคืนแล้ว ไป เดินทางกลับที่พักดีกว่า
โอ้ยไม่เจออะไรเลยเจอแต่ผักผลไม้มันจะอร่อยได้ไงวะฉันไม่ใช่มังสวิรัตินะเฟ้ยไซมีจะเจออะไรปะวะ
ตำตาดำตาดำตาดาดำสวัสดีครับเพื่อน เอ้ยข่าวดีหรือข่าวร้ายดีนะฉันเจอดูฮึบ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 
เออ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรอ่ะ
โคราสำหรับวันนี้แล้วก็นี่ด้วยเพื่อนดูดูนี่นะมันโตเนี่ยดู
อุ้ย อุ้ยเนื้อก็ตายนี่นายไปล่าเองเลย
นี่ก็ตาย ใช่ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เจอมันในตู้เย็นอะเดี๋ยวจะบอกใครนะแล้วก็มีด้วยนี่ด้วยนี่ซูชิแซลมอนเอ้ยซูชิไข่ซูชิแซลมอนซูชิหน้าเนื้อวัวเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยงอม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 
เอ้า ถ้าถ้าถ้าในกฎเขาเขียนว่าห้ามกินเนื้อสัตว์ทำไมเขาไม่ถึงมีเนื้อสัตว์ได้วะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าอาจจะเป็นกฎคนละที่กับตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นมันไกลมากเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่นั่นเอานายมีถ่านปะเจอถ่านไหม
นั่นดิไอ้นี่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  นี่ฉันจะฉันจะทานมากล่าวไว้แล้วว่าเราต้องกล่าวไว้แล้วเราอ่านไม่เจอ
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวยสวย โอเคเร็วเร็วก่อนที่จะมีคนมาเห็นเพราะมันเป็นกฎที่นี่เขาห้ามกินเนื้อสัตว์ด้วยแต่เราหิวเนาะทนไม่ได้ไอ้นี่นายลองลองท้องก่อนนี่นี่เอาไปหน้าแซลมอนฉันกินหน้าเนื้อวัว
เออเอ๊ะ ถ้าแปลกมากเลยนะ
งอมงอมงอมอะไรหรอ
ฉัน เดินไปแบบก็เยอะอยู่นะฉันเดินไปเกือบทุกที่เลยแต่ฉันไม่เจอคนเลย
ก็จริงตรงก็ไม่เจอคนเลยไม่เจอเลยแต่มีห้องเก็บอาหารมีห้องนอนห้องน้ำรวมห้องอาบน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
นายเจอคนบ้างไหม มันแต่มันให้ความรู้สึกแปลกๆแบบเหมือนว่าเดินไปก็เหมือนเหมือนเหมือนใครถูกใครมองตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่า
โอ้ยอย่าคิดมากเพื่อนโอเคมาเพื่อนมาชนไว้เนื้อก็นายเอาเนื้อเนื้อในเตาดิ
เนื้อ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 อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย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 หยิบมาก็ได้
อุ้ยเนื้อเนื้อสเต็กเนื้อสเต็ก
อ่าเพื่อนชนหนึ่งสองสามชนโอ้เพื่อน
ชน อืม อืม
อร่อยชะมัดเลยนุ่มยม
โคตรโคตรอร่อยอร่อยแบบเทียบกับไอ้ร้านหมูกระทะที่ทำเราท้องเสียนะอืมอร่อย
โอ้เสียดายจังเลย ใช่อันนี้อร่อยมากเลยเนาะแต่มันเนื้อมันแปลกๆนะใช่เนื้อเนื้อกระต่ายจริงปะเนี่ยอร่อยอร่อยอยู่อ่ะนุ่มนุ่มนุ่ม
อืม ไม่รู้อ่ะที่กูสเต็กอ่ะ
อ่าอิ่มแล้วฉันเหลือแต่ซูชิไข่หวานอ่ะอิ่มชะมัดเลย
เจอแซลมอนแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อะไรเจออะไรเป็นไรเพื่อน
เฮ้ย
อยากทำกับมีเจออะไรแปลกๆเลยบ้าตกใจ
มันไม่ไม่เชิงเหมือนแบบฉันเห็นหางตามั้งแบบเหมือนมีอะไรอยู่อ่ะ
อะไรมีคนกำลังมองเราเหรอไม่มีนะเพื่อนนายอย่าขี้บ้าอย่าขี้โม้ขี้บ้าดิมันก็ฉันก็ตกใจทำไมอะเมื่อกี้ตกใจแทบตายโอ้
ใช่ มันมันมัน
ดุ้งเลย
มันมีจริงๆนะเว้ย
เออช่างมาเถอะไปอ่านกฎข้อต่อไปดีกว่าอาจจะมีกฎข้ออื่นก็ได้เพื่อน
เออโอเค
กฎข้อที่สามเขียนว่า ตอนนี้คงได้เวลาที่จะต้องไปเริ่มเล่นฐานกันแล้วในขณะที่กำลังฝึกฐานอยู่ถ้าหากไม่พบอะไรอะไรก็ดีไปแต่ถ้าพบอะไรบางอย่างห้ามทักห้ามถูกจับนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีถ้าเราเข้าไปยุ่งกับเขาอะนะเขาเขียนว่างั้นอะเฮ้ยตายเจออะไรไม่เนี่ยอย่าทักด้วยเขาบอกเห็นไหมนะ
เออ เออยังไม่ได้ทักเลย
ไอ้บ้าไปไปเราไปเล่นฐานให้มันจบๆไปไปเร็วเร็วเร็วแล้วก็ได้นอนสักที
โอเค
ฉันไม่อยากเข้าแคมป์เท่าไหร่หรอกนะมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะเพื่อนไป
เออ
อ่าฉันว่าน่าจะเป็นตรงนี้ไหมเนี่ยเพื่อนเอออย่าเพิ่งง่วงดิวะเราต้องทำงานเฮ้ยทำไมมีวัวมาตอมแคมป์เราเต็มเลยเนี่ย
อืมคิดว่ามันก็คงหิวหรือเปล่ามันอยากตั้งแคมป์เปล่า
อ๋อเหรอไปเพื่อนด่านนี้ใช่ไหมด่านแรกเนี่ยฐานที่เราต้องไปไปไปลุยเนี่ยเพื่อนอันนี้น่าจะเป็นเออเป็นลวดหนามแน่เลยเพราะฉะนั้นเราห้ามโดนเหล็กนะโอเคปะ
ปกติ โอเคโอเค
ชึบ
ปกปกติเข้าค่ายมันมันมีคนมากกว่านี้พอมาเข้าค่ายสองคนแล้วรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ
โอเค เอาหน่ะเพื่อนเดี๋ยวก็ชินน่ะเรามาแก้นะเว้ยเราไม่ได้มามาเที่ยวสนุกนะเว้ยโอเคเหมือนจะผ่านด่านแรกแล้ว
นี่นี่ฉันฉัน
อย่าอย่าเล่นเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮีย
อะไร
ฉันฉันว่าฉันเห็นแสงอะไรแวบๆตรงนั้นเฮ้ย
แสงอะไรวะ
มีคนฉันเห็นมีคนยืนอยู่พี่เพื่อนมาเร็วมาเร็วมาดูมาดู
เอ้า ไหนคน
ขยับมาขยับมาเฮียมันอยู่ตรงเอ้าหายไปไหนแล้ววะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้ตาขาวๆอะสิว
ไหน
สิวแบบผิวแบบเอ่อซีดๆ
ฟิวซิซี่เหรอ
เออตาขาวแต่เขาบอกว่าเห็นอะไรห้ามทักชิบหายฉันเปิดทักทำไมเดีย
ไม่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 เรียกว่าทักหรอกมั้งแต่แต่จริงเหรอนายไม่ได้แกล้งฉันนะ
หรือฉันตาฝาดวะฉันไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนฉันเริ่มกลัวแล้วว่ะโอเคงั้นไปด่านนี้เราแค่ลงนี้ชึบ ขึ้นลงขึ้นลงโอเคไม่มีอะไร แต่ฉันเห็นจริงๆนะเว้ย
ชึบชึบ ใช่เออ
แล้วอันนี้เราต้องเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องเล่นฝั่งนี้ป่ะ ชึบ
ฝั่งนี้ก็มีนะเพื่อนอ่ะฉันขึ้นฝั่งเนี้ย อ๋อเราก็ต้องเจอกันอยู่ดีป่ะ
เอ้า แล้วเล่นไงต่อฮึบนี่เหรอ
ไหนอ่ะไหนไปดิ ชึบโอเคน่าใช่มั้ง ให้เราแบบฝึกร่างกงร่างกายอ่ะน่าใช่ชึบโอเคโอ๊ยอุ้ยเจ็บเกือบไปแล้วชึบ
บอกว่าต้องเล่นหลายคนมั้ง ชึบโอ้ ย เอ้ยมันมีมันมีนี่ด้วยไอ้เป้าธนูอ่ะ
ตรงไหนอะ
นี่ตอนแรกฉันได้ไปสำรวจมา
ไหนตรงไหน
ทางนี้ทางนี้
ทางนั้นเหรอฉันกลัวฉันกลัวหลังเราวูบๆอ่ะ
นายคิดไปเองไม่มีหรอก
ไหนที่นี่ที่ไหนอะ
นี่เราซ้อมยิง
อ๋อให้ยิงธนูเหรอ ได้
ใช่
เดี๋ยวฉันยิงตรงนี้นายไปยิงฝั่งนู้นไปแยกกัน
ได้ได้แหละ
โอเคไป ยิงก่อนชึบเอาทีนี่แบบนี้ไม่โดนอันนี้โดนชึบ
เออเหมือนมันต้องไล่ระดับมาอ้าฉันยิงไม่โดน
อันนั้นก็โดน โอเคชึบอย่างนี้เหรอสบายสีส้มชึบโอเคเรียบร้อยแล้ว
นี่วึบ
ทำไมหลังเหมือนมีคนจับอยู่เลยวะเฮ้ย
ยิง อะไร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 
เกี่ยวเกี่ยวยาเกี่ยวยาโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะติดจะติดโอ้ย
อะไรอะไร
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอุ้ยบอกกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยเกือบโดนฉันใช่ข้าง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 ๆฉันว่าฉันไม่ได้ตาฝาดนายเปิดประตูไปดู
อะไร เอ้า
เจออะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแม่งมาต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนไปนึงฉันขอเข้ามาหน่อยชื่อหมอบหมอบหมอบ
แล้วนายวิ่งตัดหน้าธนูทำไมเนี่ย
อุ้ยเกือบโดนยิงหัวแล้วแม่งเอ้ยเกือบตายสองแบบสองรอบเลย เมื่อกี้มี
อะไรวะ
ฉันว่ามีผีเว้ยมันอยู่ข้างหลังฉันแล้วมันจับฉันอ่ะแล้วมันก็พูดอะไรบางอย่างที่ฉันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ว่าลองได้ยินแล้วน่าจะคำว่าช่วยด้วยฉันรู้สึกฉันรู้สึกว่ามันพูดคำว่าช่วยด้วยเว้ย
เออมันมันใช่จริงๆใช่ไหมนายนายไม่ได้แกล้งฉันนะ
ใช่ ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนเรารีบทำด่านนี้ผ่านแล้วก็ไปไปที่อื่นเถอะฉันว่ามัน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 อยู่แถวนี้แหละโอเค
เออ มันใช่จริงเหรอวะ
อุ้ยแม่งเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนลงไปหมดแล้วโอเคโดนแล้วฮึบ เหลือเดียวอันท้ายแล้วเพื่อนชึบ โอเคโดนแล้วไปไปไปออกออกจากที่เถอะไปไปเร็วไปเร็วออกมา
ไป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  อะไรวะ
จริงๆนะเว้ยฉันฉันฉันรู้สึกได้เลยมันจับแล้วมันก็บอกว่าช่วยด้วยอย่างนี้เลย
ช่วยช่วย เอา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 ไงดี
เออฉันว่าเล่นนั้นมันจบๆไปเถอะมันเหลือหมดยังอะหมดแล้วป่ะ
ไม่ไม่น่ามีอะไรมีแค่เล็ก
อันนี้อันนี้อันท้ายท้ายไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเค
เดินซิกแซกซ้ายขวา
ขวา
ซ้ายขวาจะขึ้นอันจะขึ้นอันใหญ่แล้วก็โดดลงแล้วก็ลงอันเล็กชึบ
ขวา คือเล็ก
ชึบชึบชึบ
ขึ้นเล็กขึ้นใหญ่ปุ๊บ
โอเคจบแล้วครับจบแล้วนะครับผม
จบจบจบแล้วครับจบแล้วนะครับ
เข้าที่พักแล้วโว้ยใครอยู่ก็อยู่เถอะอุ้ย
เดี๋ยว
น่ากลัว อะไร
ใช่ ใช่จริงใช่ไหม
ใช่ ขอให้ได้เห็นสาธุ
โอเค
ฉันไม่ได้แช่งนะขอให้นายเห็นจริงๆเฮ้ยฉันอ่านกฎข้อต่อไปแล้วกันเอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย
หรือหรือหรือเราควรรีบไปแจ้งเขาก่อนดีวะ
แจ้งคนนั้นเหรอเออไปจะไปปะล่ะ
ใช่ในในมันในในห้องนั้นน่ะมันมีโทรศัพท์อยู่ลองลองลองไปดูไหม
เออไปดูก็ได้ไปฉันเดี๋ยวฉันไม่อ่านกฎข้อต่อไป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  โอเคมาเพื่อนมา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 เร็ว โอเค
เออ
โอ้ยพอมาแถวนี้ฉันวังเวงตลอดเลยว่ะที่นี่เหรอ
นี่แหละที่เนี่ยมันมีโทรศัพท์อยู่อะ ยกเลิกยกเลิกได้ไหม
ไหนอ๋อนี่ไงโทรศัพท์ โอเคไปนึง โอเคไม่ต้องหยอดเหรียญด้วยโทรหาใครไม่ติดเลยอะเพื่อน
ไม่ไม่ติดเลยเหรอ
ใช่พยายามอยู่เอาสายแรกก็ไม่ติดเอาสายสองฉันว่าสัญญาณมันไม่มีว่ะเฮ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ย อะไรอะไร
ได้ได้ได้เห็นล็อกประตูฝั่งนู้นล็อกประตูฝั่งนู้น
เฮ้ย ลองลองลองอะไรนายเห็นอะไร
ได้เห็นภาพมีคนเดินอยู่เห็นภาพเมื่อกี้
ฉันฉันได้ยินเสียงเท้าแต่เฮ้ยเห็นแล้วใครอะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ไอ้นี่แหละที่ฉันบอกอะที่มันมันมันเดินตามเราตลอดเวลาเลยไอ้ตาขาวนี่แหละที่หัวแตกเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเขาบอกห้ามทัก
หายแล้วทักไปแล้วด้วยฉันว่าเราฉันทักไปสักพักแล้วนะเว้ย
เอาแย่เราเราอยู่ในห้องไปตายเหรอเพื่อน
ไม่รู้แต่ว่าฉันว่าเออจะหายแล้วว่าอาจกดเข้าไปอาจจะมีพระอยู่ในสักที่หนึ่งก็ได้ที่เนี่ยตัวข้อที่สี่
อ่ะ
ขอให้รู้ไว้ว่าในเกาะนี้มีแค่พวกนายสองคนถ้าพบเจอคนที่แอบอ้างว่าเป็นอะไรต่างๆขอให้รู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่คนของที่นี่ไอ้นี่เปล่าวะทำไมนี่แน่เลย
ไม่ไม่ สามีเราเราจะต้องรีบไปไอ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 ฝั่งนั้นไอที่มันมีแคมป์ไม่ใช่แคมป์อะตึกไปที่ตึก
ตึกเหรอที่ฉันไปเอาอาหารปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฝั่งตึก
แล้วแล้วไอ้นี่อะไอ้นี่ที่มองหน้าเราอยู่อะ
เราอะ วิ่งสุดชีวิตเพื่อน
โอ้โหมึงไม่รอเลยไปแล้วเพื่อนไปเร็ววิ่งสุดชีวิต
ไป วิ่งสุดชีวิต
ไปเร็ว ไม่รู้มันตามไม่ตามฉันไม่มองหลังด้วยฉันจะวิ่งอย่างเดียวแล้วแล้วกัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปต้องไปเลี้ยวขวาเพื่อนนั่นแหละตรงนั้นที่มีตึกเยอะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไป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 
ตัวเพื่อนต้องไปวิ่งไปวิ่งไปทางนี้ดีกว่าไหมทางนี้จะมาทางนี้แล้วกันโอ้ย
เอ่อไปไปไหนดีไปไหนดีไปไหนทาง โอเค
โอ้ยฉันจำได้ว่าแถวเนี้ยมันมีมันจะมีห้องอาหารอยู่แล้วมาแอบแถวนั้นก็ได้โอ๊ยใครอะ
เฮ้ยใครอะครับ
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเลยพวกเธอเป็นใครเนี่ย
เอาพอดีว่าผมมาแก้ศูนย์เรื่องเข้าค่ายนะครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพวกเธอมานี่เลยที่นี่เขาห้ามเข้านะมันเป็นส่วนบุคคลน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อพอดีว่าผมผมเจอผีมาครับผมขอแอบที่นี่ได้ไหมอะ
เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะเจอผีบ้าบออะไรกลับไปซะ
ไม่ไม่ได้ครับผมผมผมขอ
ผมกลับไม่ได้ครับ
แอบที่สักชั่วโมงก็ได้ครับ
เอ้ยเข้ามาเข้ามา
เออครับผม
อ๋อนั่งนั่งก่อนแล้วกันนะ
เออ เออนั่งนั่งนั่งข้างในแล้วกันนั่งตรงนี้แล้วกันโอ้ย
นั่งนั่งนั่งที่ปลอดภัย
แล้วแล้วแล้วคุณเป็นใครครับเนี่ย
โอ้ฉันก็เป็นผู้ดูแลที่นี่นั่นแหละเฮ้ยพวกเธอนี่นะเหงื่อโซกไปหมดเลยเอางี้เดี๋ยวฉันไปหาผ้าเย็นๆมาให้แล้วกันรอแป๊บ
ได้ครับ
โอ้ยครับ
โอ้ยมันยังมีลุงใจดีอยู่โอ้ยเพื่อนน่ากลัวปะล่ะบอกแล้วว่าตาขาวไอ้ต้นน่ะหัวแตกมันเป็นเรื่องจริงเว้ยที่ฉันบอกอ่ะ
เออฉันเชื่อแล้วใครจะไปคิดว่ามันจะมีจริงๆอ่ะ
นั่นแหละฉันก็เลยนั่นแหละเออน่ากลัวใช่ไหมเลย
อ๋อเอานี่ให้กินแล้วกันนะ <laughs>
เออแต่เขาไปนานเหมือนกันนะเพื่อนเนาะ
เอออยากกินน้ำว่าหิวน้ำมากเลยตอนเนี้ย
ฉันก็หิวเหมือนกัน
เอ้ยนี่เอาผ้าเย็นฉันหาไม่เจอกินนี่ไปก่อนแล้วกันนะชาเขียว
โอ้ย
เออชาเขียวโอ้ยชอบมาพ่อชอบพอดีเลยครับโอเค
โอ้ยอุ้ยเย็นเย็นเย็นดีกำลังดีเลย
เพื่อนกินหนึ่งสองสามกิน งอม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 
อืม
โอ
อืม้อืม
ยขอบคุณมากเลยครับ
อืมบ้า
แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ว่าอ่อนแอจังเลยอ่อนแรงอ่อนล้าอ่อนแรง
ใช่ เพลียเพลียยัง
เออรู้สึกมึนหัวใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ครับเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ใช่ฮะ
เอาล่ะฉันน่ะไม่ใช่คนที่นี่หรอกฉันเป็นฆาตกร
ว้าวว้าวเฮียเฮียวิ่งเพื่อนวิ่งแล้วโอ้ย
เฮ้ย ซาซามิ เดี๋ยวฉันมึนหัวมันมันมันเวียนไปหมดเลยอะ
ฉันรู้สึกฉันวิ่งช้าเลยเฮ้ยฉันว่าเรายิงได้เอ้ยเอ้ยไปเพื่อนวิ่งแล้ว
แต่แต่โพได้รู้มาเหรอเออ
ฉันพกมาด้วยเอ้ยนี่
จะไปไหนล่ะตัวผีไม่ใช่หรือไงมาหาป๊าป๊ามาลูกเอ้ย
ไปไหนเพื่อน ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่บอยฉันจะไม่จะมันจะมันออกไปด้วยออกไปด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว สามีเราเราต้องแยกกันก่อนนะนายไปทางขวาเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ไอห้องขวาใช่ไหม
เออ โอเคได้งั้นแยกกันเพื่อนแยกกัน
โอเค
โอเค
ไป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 
โอ้ย โถ่ยมันเจอบ้าแล้วเนี่ยมันคือฆาตกรหรือว่าในสมุดที่มันเขียนไว้ในที่นี่มีแค่เราสองคนแล้วก็อะไรนะข้อที่สี่ขอเออถ้าพบเจออะไรที่แอบอ้างว่าเป็นอะไรต่างๆขอรู้ว่านั่นไม่ใช่ของไม่ใช่คนของที่นี่เพราะว่าต้องเป็นในหมอนี่แน่เลย ตามเรือไปแล้วขอให้ครับปลอดภัยด้วยแต่ฉันรู้สึกว่าฉันมึนๆจังเลยอ่ะ เอ้ยมึนหัวชะมัดเลย
หวังหวังว่ามันจะไม่ตามมานะโอ้แต่ว่ามันหัวจังวะ
เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ยเกียร์ไปอยู่ไหนอ่ะเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยฆาตกรนั่นแม่งไม่ใช่คนจริงด้วยไม่ใช่คนของที่นี่อ่ะโอ้ยมึนหัวชะมัดเลยเราอยู่ไหนอ่ะขาใครอ่ะ ว้าเป็นไงเป็นกัน ถ้าสมมติมาก็มาเอาดิพร้อมลุยแล้วไอ้บ้า ชื่อยาดิวะ ชื่อยาเพื่อน
เออ
เกียร์ตื่นเร็วเพื่อน
เออ
ปวดหัวจังเลยว่ะ
สามีสามี
เออว่าไง
เบาๆนะฟังนะใจเย็นสถานการณ์ตอนนี้โคตรแย่แย่แบบ
ทำไม ทำไมอะทำไมเกิดอะไรขึ้น
เครื่องหน้าบ้าน
ทำไม
ไอ้ไอ้ไอ้หมอนั่นก็ต้องไล่ฆ่า
อุ้ยใคร คือใครอะนั่นนั่นใคร
ใจเย็น ไอ้ไอ้ ไอ้หน้าบ้านมีไอ้ฆาตไอ้ฆาตกรดักอยู่ส่วนหลังบ้าน
ใช่หรอ
มีตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่
เออว่ะจริงด้วยเพื่อนข้างหน้าตรงนั้นก็มีผีข้างหลังก็มีฆาตกรดักรอตีเราอยู่แม่งเลยวันนี้มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเปิดนะเว้ยเปิดเดี๋ยวนี้
ใช่เพื่อน อุ้ย
นั่นไงจริงด้วยมันเข้ามาไม่ได้เลยตัวข้างหน้านี่มันอะไรอะเพื่อน
ไม่รู้สมุดช่วยเลยได้ไหมนายมีสมุดอยู่กับนาย
โอ้มีนี่ ข้อที่ห้ามีข้อเขียนอยู่ว่าถ้าต้องการจะอาบน้ำสามารถเข้าไปอาบได้เลยแต่พยายามทำให้ห้องนั้นสว่างไว้ล่ะนี่อาจจะแปลกไปหน่อยตอนที่อาบน้ำห้ามหลับตาแม้ว่าห้องจะสว่างมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับหากหลับตาอยู่ดีแม้ว่าห้องจะสว่างมันก็ไม่ปลอดภัยถ้าหากเราหลับตาอยู่เขาว่างั้นน่ะ
แล้วมันมืดอยู่เนี่ยมันสว่างยังไง
มีแต่ไฟในมือฉันน่ะ
ตอนนี้ตาตาฉันแข็งทื่อเลยเพื่อน
ถ้าเราหลับตาจะเกิดอะไรขึ้นหรอวะโอเคหนึ่งสองสามปึ๊บลืมตานะเพื่อนหนึ่งสองสาม
จะลองเหรอ หุ้ย
โอ้โหจริงด้วยมันจะเข้ามาหาเราเรื่อยๆหรองั้นทำไงดีอะ
เราก็ถึงไปทางขวาไหม
โอเคได้จะไปทางขวาก็ได้แต่เราไม่ต้องอาบน้ำอ่ะเพื่อนโอเคจุ่มที่หนึ่งชุบเผื่อมันบอกให้อาบน้ำก็ได้
เพื่อนมันไม่ชอบคนสกปรกเหงื่อเราไม่ได้เหงื่อ
ใช่ เออโอเค
เราต้องอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนวะ
โอ้ยแย่แล้วจะเผื่อหลับตาเหมือนกันนายหลับตา
หุ้ย
เดี๋ยวจะว่ามันขยับเข้ามาเรื่อยๆป่ะเพื่อน
มันยิงเข้าใกล้เรื่อยๆเพื่อนมันเข้าใกล้เรื่อยๆ
ใช่แต่ตาจะไงอะฉันก็หลับฉันลืมตาได้ไม่นานอ่ะ
ใช่เราเราเราเหงื่อเหงื่อไม่เข้าตามันแสบมากเลยอ่ะ
ใช่ เรายังมีเหงื่ออยู่เลยเพราะเราหนีมาทั้งวันเลยวันเนี้ย เฮ้ย
เออ
อุ้ยหลับตาอีกแล้วเอ้ยลืมตาก่อนอุ้ยนี่ไงพอหลับตาปุ๊บมันมาเลยเพื่อน
เออ เออจะเราแต่เราโดนฆ่าแน่เพื่อนเราโดนฆ่าแน่
เอออย่าไปอย่าไปอย่าซ้ายไปอย่าซ้ายไปอย่าซ้ายไป
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อย่าซ้ายไปตรงนั้นแหละอย่าไปเรื่อยอย่าไปอย่าไปโอเคอย่าไปเรื่อยอย่าไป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 
โอ้ย ยับอยู่อยู่ยับอยู่ยับอยู่
โอ้ย ฉันฉันเปิดหลับตาแล้วเมื่อกี้โอ้มันหยุดมันกลับอยู่ที่เดิมแล้วไปไปเราอย่าไปอย่าอย่าไปอย่าไป มันจะไม่มาหลอกเราใช่ป่าวะ
ไปแล้วไปแล้ว
มีเสียงนกหวีดที่ไหนอะ
เสียงนกหวีดเหรอวะ
ไม่รู้
โอ้ยถึงเวลาแล้วสินะไปก็ได้
ไอไอไอหมอท่านไปแล้วใช่ป่ะ
มันไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ไปแล้วจริงด้วยเฮียเฮ้ยไอผีตัวนั้นก็ไปแล้วด้วยทำไมตรงนั้น
ไปแล้วเพื่อน
ทำไมตรงนั้นถึงมีแสงสว่างทั้งที่ผีมันหายไปแล้ววะเพื่อน
หรือว่าเราควรไปอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ไหมหรือว่าเราควรกลับบ้านเลย
เอาล่ะฉันให้นายเลือก
แบบว่ากลับจากที่นี่
เดี๋ยวนะถ้าเสียงนกหวีดเราต้องไปรวมที่แคมป์ไฟปะถ้าตามที่กฎบอก
แสดงว่าต้องใช่โอเคงั้นเราต้องไปที่แคมป์ไฟใช่ป่ะเผื่อจะมีคนมาช่วยก็ได้ไปเลยไปเลย
เออเออเอาไปไปไป
ระวังโจรด้วยนะเพื่อนอ่ะมันอาจจะดักเราอยู่ก็ได้ไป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  ไปเพื่อนน่าจะตรงนี้ปะ
โอเค
นี่ไงจริงด้วยน่าตรงนี้แหละที่จุดรวมตัวโอเคได้ช่วยด้วยครับ
มาแล้วมาแล้ว ค่ะช่วยช่วยด้วยค่ะฮะ
เฮ้ยเพื่อนยังยังไม่เผื่ออาจจะมีฆาตกรอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่าใครมาจุดกองไฟไว้วะเนี่ย
โอเค นั่นดิ
โอเคใช่ว่ามันเป็นนกหวีดมันเป็นกฎอ่ะงั้นเรานั่งลงกันเถอะ นั่งกันนะ
โอเค
นั่งเลยเคลียร์เพื่อนจะว่า
หืม
นายได้เสียงเพลงอะไรปะวะ
ได้ยินเพื่อน
ใช่ไหมจะเหมือนฉันได้เสียงอะไรเพลงอะไรบางอย่างเลยอ่ะ
คุ้นเคยสุดๆ
ใช่นี่มันเพลงค่ายลูกเสือนี่หว่าใช่ปะ
สมุดมีอะไรไหม
อ่านก่อน เหมือนมันจะมีนะเพื่อนอ่านเลยปะ
อ่านเลยเพื่อน
อ่านเลยก็ได้นะกฎข้อที่หกเขียนว่า กิจกรรมสุดท้ายนี้ล้อมรอบกองไฟถ้าเพลงเริ่มร้องกันแล้วให้พวกคุณร้องตามไปด้วยถึงไม่ร้องก็ไม่เป็นอะไรแต่พวกคุณ จะต้องอดทนกับพวกมันที่กำลังจะกดดันพวกคุณอยู่ แต่แต่แต่ฉันไม่ฉันไม่ค่อยชอบร้องเพลงนี้ฉันจำเนื้อไม่ค่อยได้อะเพื่อน
ฉันฉันก็จำเนื้อไม่ได้นะ
เหมือนกัน
มันเสียงมันแปลกๆปะวะ
ใช่ไหมล่ะ ขยะเพื่อนทำไมมีอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
อาจจะเป็นคนที่อยู่ค่ายลูกเสือนี่ใช่ไหมเพื่อนแต่หน้าเขามันแปลกมีเขี้ยวด้วยปากบางคนก็แบบเหม็นๆนะเออน่ากลัวจังเลย
มัน มันมันปากฉีกเลยหนังถูกถลกหมดเลยอ่ะ
เราต้องทำไงเราต้องร้องเพลงตามไหมเนี่ย
ไอ้มันเป็นรูร้องไม่เป็นเลย
เออเราไม่เป็นเหมือนกัน เออเออ ผีผีอยู่ไหนเฮ้ย นายตื่นไม่บอกฉันนะเอ้ยยืน เราเราอยู่ไหนนี่เพื่อน
ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ไฟดับแล้วนี่
ไม่
โอ้ยมานี่เร็ว
เสียงใครโจรเหรอ
ใคร
โอ้ไม่ใช่
ฆาตไอ้ฆาตกรป่ะ
เอ้ยครูเองเว้ยไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เอ้า
เช้าแล้วเหรอเนี่ยครับเร็วกำลังเช้าแล้วเพื่อนน่าจะหกโมงแล้วมั้งเนี่ยเออสวัสดีครับ
เช้าแล้วเหรอ โอ้ย
เอ้ย
ครับ
ฉันก็มาหาพวกเธอตั้งนานไม่เห็นที่แคมป์ก็เลยมาดูที่นี่เอาอยู่ที่นี่กันเหรอทำอะไรกันนะ
เรือมันยาวนะครับเอาพาพาพระองค์กลับบ้านด่วน
เอ้ยก็ได้ก็ได้เอาล่ะตามมา
จริง
ได้ครับอุ้ยในสุดก็ได้กลับบ้านแล้วเว้ยเพื่อน
อยู่ได้กลับแล้ว
เฮ้ย ใช่ได้กลับแล้ว
เดินไปทางซ้ายแล้วตรงไปนะ
เออครับผม
ครับผม
เนี่ยแล้วกฎข้อท้ายเพื่อนมันมีกฎอีกข้อนึงนะเว้ย
มีด้วยเหรอ
ใช่จำได้อยู่ให้อ่านก่อนนั้นเดินตามครูไปก่อน
อ่ะ โอเคโอเค
ก็จะเขียนว่าหากจะกลับบ้านแล้วให้ทำเหมือนกฎข้อแรกและตามด้วยขอตัวกลับครับหากทำตามบทนี้แล้วกับการเข้าค่ายลูกเสือได้จบลงแล้วหวังว่าพวกท่านเอ่อได้รับความสุขกลับกลับไปนะโอ้เอ่อนี่เสียงกรีดให้จบลงตัวแล้วขานชื่อตัวเอง ชิบหายแล้วเคีย มานี่ก่อนเพื่อนมานี่ก่อน
หืม อะไร
เราลืมขานชื่อตัวเองแล้วบอกว่ากลับแล้วนะครับอ่ะ
เอาเอาเอาขาดตอนนี้ถอนเลย
มานี่เพื่อนมามานี่เรามานี่เราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบกระโดดขึ้นมา
ชิบชิบอาจารย์อาจารย์เขาจะงงไหมวะ
ชึบ อ๋อไม่อะเด็กชายแซมมี่กลับมาแล้วนะครับ
เด็กชายขยะด้วยครับกลับแล้วครับ
เจอกันครับไปเร็ว
ไปเว้ย
ทำอะไรตะโกนอะไรน่ารำคาญมาเร็ว
เอ้ยครับผมกำลังกลับครับไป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 
โอ้ มาแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ยกลับก็ได้เว้ยกลับไปเพื่อนครับทางไหนครับอาจารย์เฮ้ยไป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  กลับบ้านแล้วเว้ย
พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราช ไม่คลาด เอ่ย